ก็มีท่านมาหลายถามอยู่เสมอว่าทำอย่างไรจึงจะรับการสร้างของจิตได้รู้สึกว่าเป็นเรื่องหนักใจอยู่มากบางรายมีหรังสือไปอ่านแล้วมีขครือเสมีเชื่อสึกเสียงฟังก็ยังบอกว่าไม่สามารถจะปฏิบัติได้อย่างนี้ผมก็จนใจเหมือนกัน ตอนนี้เพราะอะไรพ้วยว่าเนเองก็ไม่สามารถจะทำใครจะมีจิตสมาธิได้มีท่านนีไม่สามารถจะทรงจิตสมาธิได้ถ้าเราจะพูดกันตามในหลักสูตรของวุตถุศาสนาจะแสดงว่าท่านพวกน,นี้เป็นอภัพพระบุคคลเป็นบุคคลที่หาความเจริญไม่ได้อย่างหนึง่งเป็นโลคุรุษ เป็นบุคคลทีกปล่ายอย่างหน,นึ่งแะ่รู้เ่าไรว่าการเจริญเทสมฐานผมก็ไม่เคยศึกษาจากครูบาอาจารย์ไหนที่นั่งสอนอทุกวันเป็นแต่เด็ว่าเคยรับการศึกษามาคราวหนึ่งเล็กเล็กน้อยน้อยก็พยายามทำในครบถ้วนถ้าเราได้สิ่งนั้นไปยังในครบถ้วนก็ไม่ไปหาครูบาอาจารย์ หรือถ้าบางเอง่ยสร่ง่ได้ม,มามันเกิดปฏิกิริยาในเวลาปฏิบัติเราก็ไปสอบถามท่านไี่ป็นเรื่องธรรมด,ดาเพราะว่าสำหรับที่วัดเรานี่ศึกษากันมาก,กวันละหลายเวลาแต่กยอมปรากดว่ามีบุคคลผู้บกพร่องในจริยาแม้แต่ระเบียบอ,อ่านฟังกันทุกวันก็สัจจะว่าฟัง คนแตเพศนีมีหาทางไปสวรรค์ไม่ได้ทางที่ไปได้มีทางเดียวคือบบยภูมิเพราะอะไรก็เป็นมิอใสเพราะไบยภูมิเท่านั้นที่จะถึงเป็นสิ่งนั้นมีการตั้งได้กระทานทุกวันทําไมจะม,มีจิตไม่เจริญเมื่อไ,ไม่ดีก็เพราะว่าไม่สนใจในความดี มีการเจริญพระกรรมาฐานในด้านการรับอารมณ์ก็จริงก็ฟังกันอยู่สุกวันไม่น่าจะต้องมาเตือนกันที่ต้องเตือนกันก็รู้สึกว่าก็จะมีพกเอาความเลว้มากไม่ไดพบความดีเลยมากเขาไม่เตือนกันบ่อยการเจริญพระกรรมาฐานเขาฟังแล้วก็นําไปประพฤติปฏิบัติ ในสำรักวิสุลี้ได้พูดถึงการรวบรวมก,กำลังใจแ้านประการเพส่อการดยการกำหนดรูนลมให้ใจเข้าออกและขาวนาว่าพุทโธนี่จนมีธี่การที่เขาปฏิบัติกันตามปกติแล้วก็ทำกันมาได้พุทธมาบั <c oughs> แดแปดก็ได้มีทีนี้เท่านั้นที่ทำกันมา แล้วมีวิธีหนึ่งถ้าบรญยาตามลงไปก็ใช้เริ่มก่อให้มากขึ้นนั่นก็คือหารูปกระทำตัวหนึ่งพวงหรือหาก้อนเกลือก้อนหินเล็กๆก็ได้เอามาใส่ไว้ในถ้วยถ้วยหนึ่งวางไว้ข้างหน้าถ้าเป็นก้อนหินรูปกระทำแล้วก็นำรูปกระทำมาถือไว้ จาอารมณ์ทางใจเกิดความห่วงให้มากขึ้นคือห่วงเฉพาะจิตได้แจ้ใใจการกำหนดนู้ลมหายใจเข้าออกและคำภาวนาว่าพุทโธเพิ่มความห่วงในการกชักประคำกันอีกครวงหนึ่งให้จิตมันอยู่เฉพาะรู้ลมหายใจเข้าใจออกรู้คำภาวนาว่าพุทโธรู้ชักรปุรคมให้ใจเขา้ใใออา,เขาแล้วก็พุท หายใจออกเท่าทก,กับโทรชักเครื่องคำไปหนึ่งเล็ดตัวให้จิตมีงาน่ <c oughs> นัวคำมีร้อยแปดเม็ดน่าจะมากกว่านั้นก็ได้น้อยก,กว่านั้นก็ได้จะมากก็าตามจะน้อยก,ก็าตามเราจงตั้งมโนบริธนรันเลยว่าถ้าในขณะที่ชักเครื่องคำไม่ครบถ้วนตามที่เรากำหนดไว้ถ้าจิตใจเผลอจากการภาวนา เลือจากการรู้ลงในใจเขาออกเลือจากการชักรูประคำเราจะเริ่มต้นใหม่ตลืนี้เป็นจุดตัวใจจะทําความดีของเราวันหนึ่งในยี่สิบสี่ชั่วโมงใจกำหนดนู่นลงในใจเขา้าเลือกว่าพุทธกำหนดรู่นลงในใจออกเลือกว่าโพแล้วก็ชักลูกประคำหนึ่งเล็้ เมื่อครบร้อยแปดเม่ก็รู้สักว่าจะเสียเวลาไม่ก,กี่นาทีถ้าเราไม่สามารถจะควบคุมอารมณ์จิตได้อย่างนี้ก็แสดงว่าจิตของเรามันเร็วม,มากกว่าดีการทำได้การนั้นก็จชื่อว่ามีความดีไม่เท่าความเร็วถ้าเราะออะไรก็ว่าวันหนึ่งมันมียี่สบิบสี่ชั่วโมงเราเอาสติสัมปชัญญะเข้าไปรู้ลงในใจเข้าในใจออก รู้คำภาวนารู้การทักด้วาคำกี่นาทีเป็น <c oughs> เวลานอกจากนั้นเมือเือนอกเหนือจากเวลาหลับถ้าจิตก็เราไม่สามารถจะควบคุมอารมณ์ยู่ได้กี่ชั่วโมงถือว่าชั่วโมงนั้นนั้นเป็นชั่วโมงในการขาดทุนมีจะมีทีหนึ่งเพื่อสามารถรควบคุมกาลังใจของเราในสมาธิทำว่าสมาธิปลว่าการตั้งใจ <c oughs> เราตั้งใจว่าจะรู้ยังไม่ใจเข้าหันใจออกตั้งใจว่าเราจะภาวนาวาพุทโทตั้งใจว่าเราจะดึงรูปธรรมรอบละหนึ่งเลตคือพุทธโธพุท,ทแล้วก็โทแล้วสักหนึ่งเลตนี่เป็นคู่คู่กันไปที่โวรานาจารย์ท่านนิยมใช้รูปธรรมควานปูงพระพุทธเจ้าไม่นดใ้ใช้รูปธรรม สมัยก่อนผมก็ไม่เคยใช้รูปกรรมสมัยนี้ก็ไม่เคยใช้ท่านนี้เพราะอะไรเพราว่าก็พยายามจะเอาชนะกําลังใจเป็นสำคัญเพราะว่าตั้งเวลาไว้ถ้าเวลาเท่านี้ถ้าเราไม่สามารถจะสังอารมณ์อย่างนี้ไมได้เราจะยอมตายดีกว่าท่านที่ปฏิบัติเพื่อความดีในพระพุทธศาสนา ต้องมีคุณธรรมสี่ะการประจาใจจะเป็นทางโลกก็ดีจะเป็นทางธรรมก็ดีเหมือนกัน <c oughs> แต่ว่านี่เราเรื่องเรกันเรื่องอาวุธศาสนานเขาเลยเอาวุธศาสนาโดยเฉพาะคุณธรทมประจําใจส่อย่าง่านเรียกาอิทิบาทแปลว่าคุณเครื่องยังประโยชน์ให้สำเร็จในจิตที่เราจะคุงทำทุกอย่างไม่ว่าของอยากหรือว่าของง่าย ของหนักหรือของเบาทางโลกก็ดีทางธรรมก็ดีถ้ามีทุบาตสรในการประจําใจบุคคลผู้นั้นจะทําอะไรก็สําเร็จทุกอย่างอทิบาทสึก็คือหนึ่งชั้นทะมีความพอใจในกิจที่เราควรจะทำสองวิงริยะมีความรู้สึกเสมอว่าทุกสิ่งทุกอย่างเป็มเรด้วยความยาก เราจะต้องใช้อารมณ์ต่อเพกับความหน่ยยากกับประสัก,กที่เพิงเกิดขึ้นไม่ท้อถอยที่จะสนใจฝักไปในส่งนั้นเลยวางไม่วางสุระถึงแม้ว่ามันจะยากลำบากปวิระการใดก็ตามทีสุระประเภทนี้เราไม่วางถ้าทำไม่เสร็จก็ให้มันตายไป นี่แมวษา,าใช้ปัญญาค่าคนที่เจรนาคือก่อนที่จะลงทำนี่ใช้ปัญญาที่เจรนาในจิตท,ที่เราทําแล้วว่ามันถูกต้องมันดีไหมมันควรแล้วไมไ่ควรดีแล้วไม่ดีเราไม่รู้อยากมีคุณจะทำเรื่อสี่รายการนี้ทำมีกับบุคคลใด้โอ้ต้องเด็ดใจจอมใจเร,รืสส่องศาสนาสงฆ์กว่า คนข่งท่านที่ท่านหลายเครื่งองประสงค์ได้สําเร็จทุกอย่างไม่มีอะไรพลาดนี่จะในสำหรับพวกเราที่ปฏิบัติกันมาก็รู้สึกว่าดีกันหลายองค์แล้วก็แยกก็หลายคนเพราะอะไรเพราะว่าสัจจะบวชสัจจะว่าปฏิบัติสัจจะว่าฟังแต่ไม่เคยทาความดี อย่างนี้เขาบอกเขาบอกว่าบวชอยู่ก็เสียก็เหลือไปก็ไปก็เปลือกคลายไอ้ที่เราอยู่กันทาไมในขอบเขยเขาบอกศาสนาถ้าเราไม่เอาดีคำว่าจาไปบวชพุทธิโนรถก็แปลว่าเป็นโลกของรพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าทรงเป็นพระอรหันต์องค์แรก แต่ว่าจดเประจําที่จะทรงมีเป็นของง่ายๆเราปฏิบัติกันให้ดีไม่ได้แล้วเราจะไปไหนที่สุดเราก็ไปอาบายภูมิงค์สำหรับพระนี่ไปนรกมากกว่าครวาตเพราะว่าเป็นโปรเจนเีแบุคคลในตอนนี้เราจะทราบกันในด้านของอไหนว่าพระโดนนรกแบบไหนท,ไทําไมถึงเะรง,ง่ายกว่าสบุษย์ นี่เปื่อการเหนื่อยนาการควบคุมกำลังใจเขาใช้ธรรมชาติเป็นเครื่องช่วยนั่งก็คือสมมติว่าท่านนั่งอยู่ในห้องพระนั่งอยู่ในโบสถ์นั่งอยู่ที่เสลาแล้วก็มองภาพพระลืมตาไม่ต้องหลับตา เมื่อมองภาพพระพุทธโลกองค์นี้ท่านสวยพระพุทธโลกองค์นั้นดวงีลแบบนั้นพระพุทธโลกองค์นี้มีลักษณะแบบนี้จิตใจจับอยู่ที่พระพุทธโลกแต่ความจริงการลืมตาเนี่ย้วคงกําลังใจได้ดีกว่าการหลับตาดูเป็นนักที่ปฏิบัติฝึกกันใหม่ๆหรือว่าเราจะดูสิ่งใดสิ่งหนึ่งก็ได้จับจ้องอยู่ในสิ่งนั้นให้ใจมันอยู่เฉพาะสิ่งนั้น การควบคุมกำลังใจแบบนี้สามารถเอาความดีได้ไง่ายบางทีเราก็าน้ำใส่ขันมานั่งมองดูน้ำมองดูอใจดูจะก้อน้ำนทิ่จัดอยู่มองดูไดาสบายบายดีแล้วหลับเนื้อหลับตาเนื้องภาพน้ำเมื่อจิตมันเดินไปแล้วก็ลืมตาขึ้นมันดูใหม่อย่างนี้ก็ได้ สำหรับนักปฏิบัติกรรมฐานเดินทดลดงในป่าเปลืองใหญ่ก็จะเอาหินเอาต้นไม้เอาทานน้ำในป่าเป็นการเจริญกรรมฐานโดยธรรมชาติเป็นการรักษาอารมณ์นี่เราว่าจะเรว่าการรักษาอารมณ์อย่างแท้ๆคือให้จิตอยู่ในสภาวะที่เราต้องการที่เรียกว่าสมาธิและเมื่อแท้จริงๆมันใช้ไปถึงวิปัสสนาญาณ แต่ตอนนี้เรายังไม่พูดกันตอนใหญ่ก็นั่งดูต้นไม้กาจรจินตนาเรา,าหาต้นไม้ได้ไม่ต้องไปป่าไหนไอป้ป่าลึกป่าลึกป่าใหญ่ป่าใกล้ป่าไกลมันมีต้นไม้ั้งนั้นดูต้นไม้หรือดูดอกข้นดอกต้นไม้ดูให้จิตมันจับอยูต่ตรงนั้นไม่ภาวนาว่ายังไงแล้วไม่ภาวนาก็ช่าง เพื่อดูใบไม้ที่มันมีความเขียวชอุอมให้จิตมาจับยู่ที่ความเขียวดูต้นไม้มีมีกิ่งก้านสาขาาวสวัยให้จิตมาจับยู่ที่นั่นบางครั้งเราก็ดูกระแสน้ําไหลจากน้ําตกที่อยู่ในป่าน้ําไหลไปแล้วก็ดูน้าให้จิตมาจับยึดน้านี่ก็เป็นหนึ่งหนึ่งที่สามารถจะสรคงกําลังใจให้อยู่ได้ การใช้วิธีอย่างนี้จะใช้มานานหรือไม่นานไม่สําคัญถ้ามันเมื่อยตาเมื่อยใจแล,ล้วก็เลิกเลิกแล้วก็หาอารมณ์สงบจับลมหายใจเข้าออกให้จิตมันไปนสุขภาวนาว่าพุโทโธก็ได้อะไรก็ได้ตามอัธยาศัยหรือว่าเราจะพิจารณาร่างกายของเราหาตามความเป็นจริงว่าโอ,อ,อ๋เนอร่างกายของเรานี้มันเป็นมั่งจังนะ มันไม่เที่ยงจริงๆล้วรเพราะอะไรเพราะเราเกิดมาตั้งแต่เด็กๆที่เราต่อมาเวลานี้จะโตเป็นพ่อคนแม่คนได้แล้วเมื่อโตขึ้นมาแล้วเราไม่อยากแก่มันก็จะแก่เมื่อเราไม่อยากตายมันก็จะตายเราไม่อยากป่วยมันก็จะป่วยสิย่งทั้งหลายเรานี้เราไม่ต้องการมันเลยแต่ได้ว่าเราก็ต้องพบกับมันอยู่ตลอดเวลา ต้องมีเพราะอะไรก็เพราะว่าเราไม่สามารถจะหนีมันได้เพราะสภาวะที่มีมันเป็นกฎธรรมดาของร่างกายคิดอย่างนี้ก็ได้กระนั้นถ้าคิดอย่างนี้เป็นปรสนายานเป็นอย่งอ่อนเมื่อสภาะร่างกายเท่านั้นถ้าเราไปยึดถือมันเป็นยังไงมันก็เป็นทุกข์โลกนี้ท้าโลกเราจะหาอะไรเป็นสุข แต่ความจริงความสุขมันมีสำหรับใจเรานั่นก็คือใจเรายอมรับรับถือกฎของธรรมดาและความเป็นจริงเราไม่สนรใจองความเป็นจริงของโลกโลกเป็นมีจังหายความเที่ยงไม่ได้โลกเป็นทุกขังถ้าเราเกาะนะถ้าเราไม่เกาะเราก็ไม่ทุกข์ทุกตรงไหนหน้าบ้านมันจะพัง เราเกลจะไม่มีบ้านอยู่แล้วก็ทุกข์แต่ว่าแค่จิตใจที่เรายอมรัก,รกนับถือก็ธรรมดาว่าสภาวะสมัิของโลกทั้งหมดทั้งหมดนี้ไม่ว่าอะไรทั้งหมดมันมีความเกิดเป็นเบื้องตน้นมีความเสื่อมไปนในตรงกลางมีการสลายตัวไปในที่สุดเรื่องของมันธรรมดาของมันเป็นอย่างนี้ถ้ามันจะพังก็ช่วยมันพัง ยันมันไว้ไม่ได้ก็ให้มันพังไปก็หมดเรื่องหมดราวไม่แต่ร่างกายของเราก็จะต้องพังพังแล้วก็วนไม่คิดแต่ร่างกายของเรา,าสมมติว่าร่างกายของเราจะต้องพังไปเวลานี้เราจะทําความรู้สึกยังไงตอนนี้ก็ต้องหาความ,มรู้สึกว่าร่างกายของเรานี่ไม่แข่เสมอถึงคนเขาฟันหักก็ต้องคิดว่าสักวันหนึ่ง,งหน้าฟันของเราจะหัก เห็คนก็าหัวงอกเขาหคนล้านก็คิดว่าสักวันหนึ่งข้างหน้าผมกเราไม่งอกผมก็ล้านเห็นคนก็มีสายตาสั้นคือมันาอาศัยความแก่เป็นสำคัญมองอะไรไม่ถนัดก็คิดว่าสักวันหนึ่งข้างหน้าสภาวะของเราจะเป็นอย่างนั้นเห็นคนก็ป่วยไข้มาสบายก็มีความรู้สึกม่จิตสมอว่าสักวันหนึ่งข้างหน้าเราก็ต้องป่วยไข้มาสบายอย่างนี้ เห็นคนเขตายแล้วสัตว์ตายก็จะคิดว่าชีวิตจริงสีของเรามีสภาวะอย่างนี้เป็นธรรมดาอย่างนี้เป็นวิแับนาญญาชนทำกำลังใจว่าถ้าอาการอย่างนั้นมันปรากฏกับเราเราจะสร้างความรู้สึกแบบไหนถ้าเราจะห้ามจะปรามมันก็ไม่ได้เขาต้องปล่อยว่าช่างมันมันจะเป็นอะไรก็ช่างของมัน เพราะว่าสภาวะของมันเป็นอย่างนั้นเราหาอารมณ์คิดอารมณ์คิดอย่างนี้ท่านอาจจะโต้ใสว่ามันเป็นสมาธิหรือก็ต้องถามตัวเองไปก่อนว่าเราตั้งใจคิดอย่างนั้นหรือเปล่าถ้าเราตั้งใจคิดแบบนี้มันจะมีวิปัสสนาอย่างสมถาวิปัสสนาในความจริงมันอยู่ด้วยกันไม่ได้แยกอะไรเยือดไปไหนีน่เราพูดแยกก็แยกกอบตรงเด็ดเพื่อคว,ว,ว,วามเข้าใจเท่านั้น เื <spe> ่อหากว่าสภาวะอย่างนั้นเกิดแล้วก็บอกแช่งมันอาการของมันเป็นอย่างนั้นห้ามปลามันไม่ได้ไม่อยากจะเกิดนี่ก็เกิดเกิดสท้ใยความโลภเป็นตัจใยถ้าเราได้เกิดก็จะมีความแก่จะมีความป่วยไข้ไม่สมายิีการพัดใจจากของรักของชอบใจจะมีความตายมาจากไหนก็นี่เราเกิดมาเพื่อแก่เกิดมาเพื่อป่วยป่วยเกิดมาเพื่อพัดใจจากของรักของชอบใจเกิดมาเพื่อตาย เมื่อการอย่างนี้มันมาถึงเราก็ใช้บทโทนาพิเศษก็ชั่งมันเช่เป็นอะไรก็ชั่งมันใครเขาจด่าเขาจะว่าเขาหนุนทายก็ชั่งมันใครเขา,เเขาจะเสาเสนยอเยายาก็ชั่งมันก็าารกาะว่าการด่ากันว่าการนินทายคำเสนอไม่ได้ทําให้เราดีหรือให้เราชั่วเราจะดีหรือเราจะชั่วมันอยู่ที่ตัวของเราเอง เป็นอนว่าเรายอมรับนับถือกฎของธรรมดานี่ก็เป็นวิธ่หนึ่งที่ทำใใจเราสบายอารมณ์ของเราที่จะสบายจริงๆมีอาร์เป็นสุขอารมณ์ที่มันจะเป็นสุขก็คือสมาธิสมาธิทําใจให้เป็นสุขคาว่าสมาธิเราการตั้งใจตั้งใจนี่ในขอบเขตของความดี นี่เป็นอันว่าวิธีการที่เราจะปฏิบัติให้จิตมีสมาธิให้ีรารณมทรงตัวมีวิธีมากมายเะพได้เจ้วจะจะสรงแจก,กไว้ทั้งสี่สิบอย่างแต่เราพอใจอย่างไหนแล้วก็ทําอย่างนั้นวเวลาเราจะอ่าอนหนังสือก็ตั้งใจอ่านตั้งใจจำนี่มันก็เป็นสมาธิทํางานอย่างใดอย่างหนึ่งตั้งใจอ่านตั้งใจจํา ตั้งใจดูตั้งใจปฏิบัติในกาใจงานให้เรียบร้อยลันก็เป็นสมาธิเจอพูดจะคุยกับใครก็ตามคุมอารมณ์ไม่โดยเฉพาะที่เราต้องการจะพูดในเรื่องราอย่างนั้นอย่างนี้นมันก็เป็นสมาธิสมาธิคือความตั้งใจแ้ะหากว่าสัญ,ญาานาะหันเข้ามาถามว่ามันจะลงกับความดีที่พระพุทธเจ้าต้องการไหมก็ต้องตอบสปนรง เอาอะไรา็ตามารถเราควบคุมกําลังใจให้อยู่ในขอบเขตที่เราต้องการได้ Only องค์ธธเงินสร้จอมไตรบริหารศาสนาต้องการก็คือพระนิพพานธ์เรื่องผลิพพานธ์นี้จะได้มาจา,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 ากวิปัสสนาญานวิปัสสนาญาณจะมีการทรงตัวได้เพราะอาศัยสมาธิถ้าเราไม่มีสมาธิอุปัสสนามันก็มีไม่ได้ในอันดับแรกก็ต้องฝึกกำลังใจสมาธิให้ได้ทั้งสองข้อย คืออารมณ์หยุดอยู่ก็สภาวะคือภาพอย่างใดอย่างหนึง่งเพื่อรู้อารมณ์ภาวนาอย่างใดอย่างหน,นึ่งนี่เป็นอารมณ์สมาธิตองจิตให้หยุดเป็นฌานกับสมาธิแบบแบบหนึ่งก็ได้ใช้ปัญญาพิจรณาหาความจริงตามความเป็นจริงทุกอย่างของสภาวะในโลกหรือว่าตามสภาวะก็ทมก็ตาม เมื่อจิตเราทรงอยู่ในอรมณนั้นตัวนี้ก็ไปรมสมาธิทำจิตให้สุขตัวนี้สุขมากสุขดีกว่ารมณ์รงตัวปกติเป็นแท่กำหนดรู้ลมหายใจเขาออกและทำภาวนาแต่การที่ยัาควบคุมลมหายใจเขาออกและภาวนานีทิ้งไม่ได้แน่แต่้าเราอย่างอืกน็ขาตามทิ้งไม่ได้ถ้าเราจะรู้ว่าทําไมเราจรึงจะทรงสมาธิได้ เขาบอกว่าได้ทางสมาบัติในสายสุขวิปัสสโกไม่ต้องไปพูดเรื่องนั้นสายสุขวิปัสสโกต้องการอย่างเดียวคืออารมณ์ดีเราก็มาพิจารณาว่าอารมณ์ที่เราต้องการซึ่งกำหนดรู้ในไม่ใจเขาออกคาภาวนาว่าพุทโธเรือการชักกูขขุ่คำเพื่อก,การพิจารณาอะไรก็ตามมันก้องอยู่ในจิตองเราทุกขนะจิตหรือเปล่า ถ้าไม่ก e ้อวเดนในจิตเท่าเราทุกนาจิตโดยโดยอัตโนมัติว่างจากงานว่างจากการศึกษาหารือว่าจากการพูดคุยจิตจับอารมณ์อย่างนั้นทันทีอย่ามีชีว่าจิตเป็นฌานตรงกับความประสงค์องค์สมเด็จพระาัมาสัมพุทธเจ้าและท่านพโยคาวาจอนทั้งหลายเพื่อการแนะนำกันเพื่อการทรงตัวของอารมณ์เพื่อแก้อารมณ์ผู่งสั่งก็ขอแนะนำกันเียงเท่านี้ เพราะว่าเท่าน oh ี้จะเหลือกินเหลือใช้อยู่แล้วเขาไม่ได้ใช้กันหมดตามนี้อาใั้ความฉลาดเท่านั้นที่เราสามารถจะสามารถสรวงสมาธิได้ดังนนั้นก็ต้องอาศัยที่บาตรีที่ฉันท้าความพอใจวิริยะมีความเพียรไม่ทอดถอยโดยปราศกิจการต้าใจว้นนี้มังสายใช้ปัญญาเพื่อพิจารณาเสียก่อนจริงธแรมเวลานี้เจอว่าเป็นการสมควรจะเวลา ขอบรรดาท่านหลายทีิตยามรักษาอารมณ์ใจของท่านในดิยาบทสี่ที่จะนั่งก็ได้ยิยงก็ได้เดินก็ได้นอนก็ได้ตามวิทยาสายจนกว่าจะถึงความพอใจของท่านเพราะว่าการแนะนําแบบนี้ไม่จํากัดเไม่จํากัดเวลาปฏิบัติทั้งนี้ก็เพื่อให้บรรดาท่านพุทธบริษัททําตามความประสงค์แต่ทว่าจะลืมนะ อย่าใช้กําลังให้มันเครียดเกินไปจงกว่าที่เรียกว่าเป็นอัตตาธิรมมฐานนิโยกเพื่อนปัะสาจะเสียจะเกิดมีโรคมากเกิดขึ้นก็จะมาหาว่าครูบาอาจารย์ไม่แม่นําสสอนถ้าต่อจากนี้ไประโกขอทุกท่านปฏิบัติไม่ได้ตามริยาสายจงกว่าจะพอเกิดกำลังใจที่ท่านต้องการ